คำเลยเด้อคำเลยเด้อ
ตัดมือไปส่ง
บ่ขึ้นบ่
ตอนแรกเฮ็ดเมื่อยไหวๆมากใกล้ฮอดขั้นเฮ็ดบุบำบ้ามแล้วบัดนี้
เป็นงานโอติ
งานอูแล้วบัดนี้ เฮ็ดงานที่เป็นรายวัน สิมาเฮ็ดงานอูอยู่บ่ ใช่
ทางนั้นเช็ดงานเหมาเด้อบ่ทางนั้นบ่
ไว้ติ ไว้ไว้
เหมาเด้อเด้อ
ขึ้นได้ติ
ขึ้นป้ายนะ
ไหวไว้เนาะ
เมื่อยนะปากเผาบ่ได้
ตายแล้วบัดนี้
โอ้ย
ตายแล้ว น้องออก น้องออกทั้งอันทั้งก้นทั้งปากประตูว่ะ
ไปว่า ว่านี่ป้าป้าเอ้ยลมออกทั้งก้นทั้งปากว่าไหนป้าเอ้ย โอ้ยเนาะ
มาปิดจ็อบตอน แดงๆให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิดแห้งเด้อ ตะเวนใกล้จะตกดินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ เกี่ยวมาแต่พุ่นกับป้าป้าเนาะแต่เข่าเขียวๆพุ่นพี่น้องเอ้ยต้น ต้นทางเนาะ เกี่ยวมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จากมีเรื่องเล่าก็กลายเป็นมิตรจี้รี่บาทนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> หันไปหาทางใดกันหนาบูดบูบึ้งอยู่ โอ้ยสิล่มแล้วนี่ย่างนี่ก็ได้
อ้าวขับมายังแดดอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอานี่น้ำกะ บัดเรา
มืดยังแดดอยู่
กองไว้ก็น้ำเด้อปะ เอาพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเด้อตอนหาโมงแรงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเบิ่งแสงแดดแน่
ทำอะไรบ่เนี่ย หาโมงนะ
หาโมงแรงแล้วปะ
ว้าตะ
ห้าโมงสองนาที
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดีเอากินน้ำไปเดี๋ยวสิฮอดขั้นนะ อืม
เป็นอื่นรอได้เลยจิ
อืม ไอ เอาตัวไหน
ไป
อืม
ไม่ได้ให้ติ
อืม ยังอยู่ไหมผูดท่านในฮอดขั้นกับข้าวยางไม่ได้เกี่ยวมาก่อนกลัวปากอ่ะ
ว่าถ่าหอดขั้นก็ติ
ฮะ
ข่าวอยาก โอ้สบายดีตอนแดงๆเด้อพี่น้องเด้
ตอนแรก โดยโดยมา
อ สบายไปได้เนาะ
บ่สบายปานใด
เป็นห้าโมงสิว่าจะว่าไง
โดยห้าโมงไป
นั่งก่อนเมื่อยได้ยังแดดเฉยอยู่เนาะ
ผู้นั่งอีกอ่ะสิยืนห่มให้เอา ผู้พี่น้องไอ้แมงเซอร์เกี่ยวมาถูกกระปะเนาะแล้วก็เลาะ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 มาเป็นหนาคนหนามาพัตเตอร์หนานี่แมงเซอร์หนากลางป้าใหญ่เพนหนานั้น ลุงกับน้องเคยพ่นผู้ เมื่อยแบบติดจักพี่น้องเลย
สมอยอยู่ สมอยอยู่อ่ะใช่ไหมล่ะ
อืม อยู่คนละฝากกัน
อืม เพนว่ามันคนละภาคกันว่ามันหามันฮอดกันจอดกันสิเมื่อบ่มันบ่จอดจักเทื่อบัด
อืม บ่จอดจักเทื่อ
เมื่อแล้ว
เฮ้ยเมื่อปะได้นี่จังหน่อยนี่พี่น้องเลย มาถ่ายบรรยากาศตอนแรกให้พี่น้องเบิ่ง
ทำยังแดด
เพื่อเข้าตาป่ะล่ะแสบตาป่ะล่ะพี่น้องเลย
เปียกเปียกเมื่อไดเสือ
อืม อ่ะ
คนในตาว่ามีเหืออีแม่เด้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้ออะไรไข่ย่อยนาเดนะอิด
หน้าแดดหน้าดำอยู่ตรงไหนตรงหน้า
เอาแพ้เอาแพ้ปกหนาปัญหายใจบ่ออกพี่น้องเลยปัญหาก็ได้ อืมเนาะ อืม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  เรือเขาหูเขาตาวะล่ะ ฝากน้องเชอไว้กับเอ้ยครีมอยู่อยู่น้ำหลานน้อยอยู่เทิงบ่ได้พี่น้องเนาะบ่ได้นั่น บ่ได้ลงมานํ ทางเพิ่น ปั่นนะบ่ป่ะ
สั่นได้เลยเด้
โอ้ทางหน้าข้างหน้าเพิ่นปั่นได้พี่น้องเนาะทางเฮายังเกี่ยวบ่ได้อยู่
ไม่แล้ว อื่นจะได้หรือบ่อื่น
บ่ได้เอาจำจักเนาะ
ไปได้เจ้ายังว่าจะเรียกตอนแรงที่
ป้าเตอร์บอกว่าให้บุกตอนแรกพี่น้องไอ้ที่เดือนนะ
อยากแล้วแต่อื่นเช้าตอนแรกยังบ่แล้ว
นะ ผู้ ผู้ผู้
ยังหลายเติบได้เนาะ
ผู้
บ่อยากแล้วชื่อแล้ว
ผู้ ผู้ป้าเตอร์บอกว่าให้บุกตอนแรกตอนนี้หามุ้งแรงเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อย
พี่เด็กก็บุกแล้ว
เดี๋ยวแจ้งลงมาเด้อบ่เด้อ
อืม ไหวแล้วแบบนี้ให้บุกก็ได้
เดี๋ยว ตอนแรกมื้ออื่นจะกินบ่ได้บ่
อืม ไปไหนบ่าวลาวเอ้ย ลุกก็ลุกเลย <laughs> เมื่อไร เอาแล้วได้ลุงเอ้ยสองทุ่มได้ขึ้นมานี่นะ
งานโอเด้อไปเด้อ
งานโอ้เลยเห็นงานรายวันหลายเลย ลุงกับน้องเคยเห็นงานรายวันไหนได้ฮะ
เฮ็ดเมาแน่
เฮ็ดเมาแน่ ลองเฮ็ดเมาแน่ ตอนหายใจพอพี่น้องเอ้ยบาดนี่
ภาคอากาศนี่บ่ไหวเมาดอก
อืม
เลือกเอาว่าใครจะได้เมาก็เมาสิได้บ่
เอาน้ำเบิดไปเลย
ไปได้งานโอพิเศษก็เฮ็ดเอาติใครจะได้งานพิเศษเฮ็ดเอา
อืม
ว่าที่สิบ่มีผู้ได้ดอก
มีไปอยากได้งานพิเศษหรอ
มีผู้ได้พิเศษแล้วเนาะ
ว่าเราได้เราอยากได้แล้วว่าเราอยากกันเอาเข่าไป ขายไปต่อบัตรเราแล้ววะ เราพาจากนี้ไปหาได้ไปกรุงเทพเดี๋ยวพี่น้องเลย เมื่อซะเมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานนี่แม่เชอกับป้าป้าพากันใส่เพิ่นหาบข้าวเกี่ยวข้าว ทางไปกรุงเทพทางได้เพิ่นว่ะ <laughs> เอาเพิ่นเถอะพี่น้องเลย
มาพ่อเด้อบ่
เลย
มันมาแต่เก่ามาเมื่อถึงช่วงนี้
เพิ่นมาไว้ถึงช่วงเกี่ยวข้าวเพิ่นสิมาช่วงปีใหม่ธันวานะพี่น้องเลย
มาเพื่อก็มางามปีใหม่แล้ว
อืม
เพิ่นแขกเพิ่นได้เนาะ
ทักปัญญังบัดนี้เนาะ
มาบัดนี้ว่าอย่าบ่อยากมาได้อยู่บัด
อืม ไปเลยเกี่ยวข่อยกิน ถิ่มเกี่ยวแล้วป้าเตย
สิเกี่ยวสิย่างไปได้บัด
ถิ่มไปนะเกี่ยวไว้จะตัวนี้
เกี่ยวไฟ
เอ้า
เกี่ยวจ้อยเด้อ
เจ้าก็บอกใครว่ามีเกี่ยวตัวนี้ข่อยเกี่ยวของหน้าเพิงดังจนเมื่อย
เอาข่อยถามมาเกี่ยวไผมันเจ้าข่อยถามว่ามันได้
ข่อยก็ว่าเกี่ยวหน้าเพิง นึกว่าเกี่ยวมาพอกัน
ลุงแน่
ดึงจนเมื่อยแขน
มีข่าวบ่
หื
มีข่าวที่
มันก็บ่อยากเข้าปานใด
บ่นี่คือธรรมดาที่
ฮ่า
เจ้ามันแขนขาไม่แขนขา
อืมใกล้สิฮอดแล้วแม่น้องเชอบอกว่าใกล้สิฮอดคันแหน่แม่น้องเชอสียาแม่น้องเชอบอกป้าเตอสิ <laughs> บ่ไหวแล้วพี่น้องเลย
ยังบ่ฮอดบ่ยาเลยที่
นี่ คันก็ใกล้สิฮอดแล้วได้นี่เกี่ยวอีกสองพอนสามพอนก็ฮอดคันแหละ มันเมื่อยกับบ่นเมื่อยนี่แหละ
เฮ็ดเวียกเนาะบัดเมื่อยบัดสบายแล้ว
ไปสะบุกอีกจักหน่อยพี่น้องเลย เดี๋ยว ข่อยซื้อมังม่วงชมมังม่วงมาประเตยขึ้นไปกินชมม่วงคาบแรง
สูงหอดกระยายังกันอยู่ที่
ไปจัน
เจ้าพระเจ้าตั้งโดนทั้งเดือน
คำเลยเด้อคำเลยเด้อ
ตัดมือ
บ่ขึ้นบ่
ตอนแรกเฮ็ดเมื่อยไหวๆมาใกล้ฮอดขั้นเฮ็ดบุบำบ้ามแล้วบัดนี้
งานโอติ
งานอูแล้วบัดนี้ งานอูเป็นรายวัน เฮ็ดงานอูอยู่บ่
ทางนั้นเช็ดงานเหมาเด้อบ่ทางนั้นบ่
ไปติ
ไว้ได้
เหมาเด้อเด้อ
ขึ้นได้ดิ
ขึ้นป้ายนะ
ไหวเนาะ
เมื่อยนะปากเผาบ่ได้
ตายแล้ว
โอ้ย
ตายแล้ว น้องออก น้องออกทั้งอันทั้งก้นทั้งปากไปเลยว่ะ
ไปว่า ว่านี่ ว่าป้าเอ้ยลมออกทั้งก้นทั้งปากบ่ได้ป้าเอ้ย
โอ้ยเนาะ
จังหอนจังเอ้าแบกเข่าแบกเข่านักเลยเนาะ
ตายเลย บ่รอด บ่รอดแล้วบ่รอดไปแค่งานนี้ งานนี้บ่รอดไม่ไหนก็บ่รอด
สุดตุ้มลุ่มบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เด็ดช่องหน้าบ่ได้
อะไรนะดำ ยังกเอาอยู่
แม่ดำตะกาวว่า
ตะเกากระยางไม่กลัวเก้า
โอ้บ่เบิ่งสแกนให้ก่อน เลื่อนหมดแล้ว สแกนได้แล้ว
อะไรอื่นมาแล้ว
ว่าอยู่เด้อเฮาเกี่ยวมื้อนี้ยังหลายเติม
เกี่ยวมื้อนี้นะ
เจยชอบใส่
ตอนแรก อันนี้ตอนแรกเฮาบ่ได้ค้นเนาะ จากแรกค่ะตอนแรกบ่
จากได้คำ เบิ่งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าคนพอดีคำหาคน
เกี่ยวกับเกี่ยววัดเลยแหละบ่ได้เฮาจะเอา
เนี่ยคนเนาะ
คนเอารถ
บาทเดียว
มาคนเอา คนบาทเดียวเอารถมาคนเอาเพราะเฮาจะได้หายมันแห้ง
แรกมาแล้วอันนี้นะ
อืม
ตอนเช้าน่ะบ่แล้ว
กำลังปรึกษาหารือกันพี่น้องอะไรกัน
แบบเบิดบ่หายหน่อยหอยหน่อยนะ หายหน่อยพร้อม
หายหน่อยนะพ่อ
โอ้ยโอ้ยมีลืมให้หน่อย
บ่
ลืมอีกให้นึงอยู่พุ่น
คันว่าตอนแรกคันว่าเกี่ยวเบิดมือคือมื้อนี้น่ะ
บัดมือแล้วมืออื่นนะบัดมือ
เกี่ยวซาเบิดมือบ่คนยาเนาะ
โดยโดยเพราะว่าถ้าคนมัดบัดเดียวเพราะว่ามันจะได้เอารถลงมาคนไปไว้
มันได้ซาอีกเฮาขดนั่นบัดกะเฮาเกี่ยวแล้วเฮาก็ไปเกี่ยวผ้าหวยพุ่นบัดมือใหม่
หวยนั่นก็มือนึงเนาะ
ประมาณมือนึง แล้วบัดนี้พอดีเบิดเลยข้าวชุกนี่เหลือข้าวกลางบัด
พี่น้องเอ้ยพุ่นมาพี่สุดเลยได้
เติบเนาะ
ไปเติบเนาะ
ใช้ทางหน้า
มือสิขึ้นเฮ็ดจับพอดเขา
เฮ็ดมือสิขึ้นอีกจับพรข่าวพอน้ำละ
ไปได้ไปได้ติ
ไปไปไป
เมาหมูกระทะกระทะอยู่ไปก็คุย
โอ้ยไปก่อนเดี๋ยวมันสิเรียงจังเนาะ
ว่าอย่างคือหมูกระทะกระทะ
เพิ่นมาแต่หาเงินใหม่รถเพิ่นเลี้ยงจัก
ก่อนตินี่แหละเอื้อยอยากหมูกระทะ
ไปเด้อขึ้นมือเด้อลูกเต้าห้องเด้อน้ำดังเด้อพี่น้อง เอ้าเมื่อแล้วอยู่ช้าง ขึ้นอันนั้นบ่ เฮ็ดงานเหมากะ
เมากันรับเมา
กะอันนั้นบ่กะกลางคืนบ่ โอ้น้ำกะพี่น้องเลย
น้ำกระเบิดเอาไปจัก น้ำเบิดเดี๋ยวจักวะ
เบิดได้แล้วน่ะ
เนาะ
น่ะน้ำน้ำกระเป๋าแดงปะเตอร์ยังอยู่
มาใส่ไปมาใส่น้ำเย็นกินน้ำใส่กิน อ้าวกระเป๋า
โอ้เปลืองน้ำในห้องไปสิ
โอ้แดดกระดุกเรียวอะ
เบิ่งข่าวมันเทียงไงเด้อบอกลุงแน่ลุงไงแล้วสิลงไปเลาะเบิ่งให้เบิ่งหน้าต่อพี่น้องเอ้ย
ตอนเว้นนี่ก็ขึ้นได้สิบเอ็ด
ของแนวช่วงเว้นนี่เฮาเกี่ยวมันฮ้อนแดดวะมันก็ได้หน่อย บัดแดดบดบัดเมื่อยแดดมันขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่า โอ้อันนี้พอดีพอดีต่อเลยนี่ปลายเดือนพุ่นแหละ เสียงดูก็หายยักปะเตอ อืม พี่น้องเอ้ย เออเนาะ เราเก็บเฟืองเก็บหยังไว้ทางน่ะ นาเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วไว้ลีนี่
มาจ้างวะ
บ่าวลาวมีเลขามานำได้บ่นี่พี่น้องเอ้ย อือ อะไรกล้องข่อยมั่วแทบปะเตอทางไหน เนาะ เชื่อเป็นน้ำฟิล์มก่อนพี่เจ้า มีเลขาอีกเนาะ
มันคือเพื่อนเขาบ้าน
อืมบ่มันเป็นก้าบ่งามมาจังมาเตอบ่ วงขาวบ่งามตัวนี้ เรือมันท่านออกชุดไปจัก เอ้ยบรรยากาศยามแดงม่วนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย พอบ่ได้เฮ็ดเวียกกับใครแน่ ทั้งม่วนทั้งเมื่อย เอ้ยเซอร์อยู่ใส่เด้มาขอกำลังใจแน่ มารับแม่แน่มาเอาล่อยูปเตอร์คือแน่ ยังบ่มาเลยน่ะเนาะเสียงว่าซะ เสียงเอ้ยไอเตอร์กับเอ้ยซิมอย่าเฮ็ดเด้อ
แพ้เปียกวัดปากไหม
พี่น้องเอ้ย เอานะเพิ่งเมื่อแล้วบ่น่ะ
เอาเลยเอาเลย
เมื่อแล้ว เมื่อแล้วบ่ขึ้นมาได้บ่ เออไป
เข้าไปด้วย
นึ่งข้าวดีเด้อ ยาม อืม เออบ่อยากก็อยากหรอกละ ขึ้นมากินกระปุ้นพี่น้องแมงเสื้อไปตลาดแรง อ่าได้กระปุ้นมากินกับมะม่วงเด้อแจงม่วงมาสิหล่นลงนะปาน้าเพิ่งวันเมื่อเลย
เมื่อเขาแล้วว่าเรายัน
เมื่อหนึ่งข่าวแล้วยันเมียยากเนาะ เอ้ยครีมอยู่ อืม
ใช่สิเดี๋ยวกินว่าสิเดี๋ยว
ลงไปเห็นยังเจ้า
โอ้เราเฮ็ดเวียกกุ้มกุ้มอยู่
ข่อยก็ไม่ได้เห็นเลยมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
เราเฮ็ดเวียก
โอ้ย
ตัดเธอน้องเคยแล้ว
อืม ใครอยู่ใส่ได้เวียกอยู่พ่อให้ใครเอาไปเฮ็ดบัตรอยู่แบบนี้
ได้ได้ได้พอได้อยู่พอได้ซอยหมู่เล็กน้อย
อืมใครอยู่กลัวเราบ่มาพี่น้องเอ้ย ว่านี่เว้าอยู่เฮ็ดกับเราเราจนหนีจากเมืองกรุงเทพไว้บ่คาด
ปวดเบิดตรงตัวเรานอนกัน
เช้านี้ก็ตื่นมากกว่าช่วงที่เลย
ยังดูบ่ติ
ลมคือฝนยังมอกเลย
เปื่อยแห้งปวดไปเลยโอ้
พี่น้องเพิ่นถามมาในคอมเมนต์เมื่อวานนี่ว่าบ่เล่าแต่ยังน้อยๆเราเคยเฮ็ดอยู่บ่แมงเชอว่ะเคยอยู่เลยพี่น้องหักแต่ว่าเฮ็ดแบบเฮ็ดดินเฮ็ดหัว
เฮ็ดแบบ เฮ็ดรวบๆเนาะเฮ็ดรวบ
อ่าเฮ็ดแบบว่า
เคยกะแต่เฮิงแต่ยังน้อยนะว่าไงกะ
รวบๆเอา
เฮ็ดลอมแหลม
เฮ็ดลมแล้ว
บ่ได้เฮ็ดจริงจัง <laughs> ก็เลย พอได้มาเฮ็ดบัดนี้แล้วห่วยเพิ่นเจองานหนักตี้
อ้วอ้วไปที่ได้ติ ก็เลยอ้วไปที่ได้
มันก็เลยอ้วเอาสิแหละ
คือเฮาบ่ได้ได้เนาะคือเฮาเนาะ
อืมป้าเติงคือบ่กินอันนั่นก่อนแล้วว่าเจ็บท้องแม่นเพิ่น
เฮาได้เสียแดดได้
อืม
กันบืนติ
ฉันมันบืนยังแต่บ่ได้กิน
เพราะว่าเมื่อยขึ้นมาอย่างใครแล้ว
ใส่ข่อยใส่ผักอะไรลาย
คนอะไรบ่
อืมไอเตอร์บ่กินผักวะ
เกี่ยวข้าวอยู่วันนี้ บุญบุญบ้านเจ้าเลย
อืมอย่าคือ <laughs> บอกหมู่ว่าเกี่ยวข้าวอย่าคือไว้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
เออเออ
กินได้ไหม
มา
น้องเชอยังบ่มาที่ที่ถ่ายเอเชอกับเอครีมมา
หน่อยมากงานผงว่า
เลย โดยลูกนั่งเจ็บขานะ
ใช่ได้ลายโลด
มาถ้าเกิดเด่นทำนะปลาดูเห็นทำนะ
อืม
ใช่ได้ลายโลด
อืม
ใส่ชุดบะแมนห่อนแท้
เนาะ จะมาป้าน้องเชอบ่โดดน่ะน้องน้องอันนั้นนอนบ่น้องน้อยน้อยน่ะนอนบ่
นอนนอนนอนเด้อ
สบายดีนะแม่
สบายดีป้าลูก
โดย บ่ช่วยเรือกันไปสั่งเอ้ยล่ะเดี๋ยวเมื่อย
ห่อน
เจ้าก็มาดิ่นคนเดียวนะ
เมื่อย
เอาเสือไปดูไป
มึงแน่ชงกระดิดงานน่ะ
โอ้ปลาลูกเห็นทำ เอาเสือไปดูไป อ่ะ
เออที่จริงโต๊ะก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยทางแม่ฮักเพิ่นส่งมาให้คักคักงามๆหักบ่บ่นั่งเพราะว่ามันแดดช่องบ่ตรงนั้นบ่
บังเลยเด้
เออมันบังได้บ่
นั่งบ่สั่ง
นะ
ได้นั่งได้ได้ซะ
เอาได้บรรยากาศตัวนี้แหละ
อืม
ชิวๆเมื่อยเดินขึ้นมาเนี่ยยามฮอด
โดย ย่างฮอด <laughs> เรือเตี้ย
ฮอดได้ นั่งมานี่ปอกแล้วมันย่อมานี่เด้
ๆการเนี่ย
ป่าไปดูไปแม่แก้ให้ไป
กินส้มพี่น้องเอ้ย ส้มเขียวน้ำบ่อลาวเพิ่น
เอากินพูดกัน
แดงเอานวลเนาะ
อืมปลาแดกนัว
แต่หนังสือชื่อมาแต่ตลาด
ซื้อเอา
ชื่อเอาปลาแดกมากินกับมะม่วง
อืม
ไม่ได้ไปเอานะแม่ตุ้ยแม่ตุ้ยแล้วเป็นนะบ่
แซ่บอยู่ปะแหละเรา
แบบบ่
อืม
ต้องเอามาพริกมาใส่อีกบ่
นัว
บ่นะ
พอนะพอแล้วเนาะเอาเสือเอาเสือน้องมาให้น้อง
พอแล้ว
แน่นมานะ
ไม่อายไปให้เด็ก
กระปุ่นพี่น้องเอ้ยเด้อ
โดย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 
เด้อหอมแท้ชาผมบ่ลูก อืมชอบน่าดิ
แซ่บแซ่บ ตาตาดำมาก่อนค่อยกะ
พ่อแก้พ่อแก้ให้อายไปเอาให้เลย
อ้าวจ้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทำบรรยากาศตอนแรงๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ กะบรรยากาศเก่าๆบ้านนอกบ้านนาเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบางพื้นที่บ่มีให้เห็นแล้วว่าซั่นเนาะบรรยากาศประมาณนี้ เอ้ยกิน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 
บางบอนเขาจะเอารถเกี่ยวได้เนาะ
เอ้ยบางบอนเพิ่นก็เอารถเกี่ยวหรือว่าบางบอนเพิ่นก็
แม่นนะ
แต่บ้านเฮานี่นะ
ว่าปลูกมันเพิ่นว่า
ทางเฮาก็ยังใส่มืออยู่ใส่แรงอยู่
ยังคือเก่าเนาะยังคือข้าวตะกี้
ข่าวย้อนไปสี่สิบห้า
ใส่แห้ง
ตะกี้เล็กๆเนาะทาลานเนาะเห็ดทา
สิบปีผู้ใดพี่น้องเพิ่นว่า อืม
แม่น
ปูลานเนาะ
เอาขี้ควายเนาะเอากี่เนาะ
ควายล่ะลานเฮาเกี่ยวทันอยู่ลานอยู่ติ
ขี้ควายลาด ปานว่าปูปินสมินนะเนาะเดือมม่อง
เกี่ยวทันอยู่เฮากันน่ะเนาะ เข้าน่ะเพิ่นกองไว้ก็คือบ่ได้พามีผลเนาะ
น้ำมันเบิดเด้
เพิ่นจักเด้
อันนี้บ่
เวลาฝนตกกับเพิ่นเบิ่งนั่นนี่เพิ่นเนาะเนาะ เบิ่งกับมันบ่คือเก่าได้เดี๋ยว มันบ่คือเก่าเดี๋ยวนี้นะเบิ่งบ่ได้
ฟ้าอากาศเอามีพายุฝนคะนองก็แจ้งมาเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะย่าน อ่าเกี่ยวข้าวไว้ลายรถหุ้ใหม่ ฝนตื้นลงมาแห้งแล้ว อืม
กูตู้อีปันเข้าให้แน่น่ะเราบ่ได้มาเกี่ยว
อ่ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนแดงๆพออยู่อยู่เนาะแดดบดแหละ มึงแน่มึงแน่บอลเฮาเกี่ยวข้าวนะ
เนี่ยใกล้เฮือนเจ้าอยู่นะใกล้ข่อยย่างไป
ผมกันซับ โอ้คือบ่เกี่ยวอันนั้นขึ้นมายังอันนี้ ตอนแดดกี่นี่เนาะพากันคืออันเกี่ยวพี่น้องเอ้ยพอแดดบดอะโดดเมื่อยบาดได้บดแห้งโอ้ยเนาะ เสียดายเด้ลงอีกก่อนขอด เด้อลงอีกก่อนข่อยเสียดายบรรยากาศตอนนั้นเลย <laughs> มื้ออื่นจะได้บ่ต้องมาวะ เออทดแทนกันเด้ อืมผู้เดือนออกแล้วพี่น้องเอ้ยเว้ยเนาะ
อืมข่อยเหลือเลยนะใกล้เฮือนเจ้า
ข้าวเขียวนะก็พอดีต่อกันเลยพี่น้องเฮาก็เก็บเมี่ยนฟังนั่นแล้วก็มา อ่าปั่นมาหยังให้เรียบร้อยแล้วพอดีต่อสีเขียวๆนี่เด้ เนาะผู้ทางเพิ่นกับผู้ชุกก็มีผู้เขียวก็มี สักหน่อยบางคนเพิ่นก็แล้วแล้วเพิ่นก็ปล่อยง่วงปล่อยควายเข้ามากินหญ้ากินยุไล่เอาเองเดี๋ยวบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ เคยซื้อมาเลย เคยซื้ออยู่พี่เด้อ จ๊ะเอมาเด้อลงมากินกระปุ้นเด้อไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องบดสุขุสุขคนเด้อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เดี๋ยวมาพบมาพอกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลาแล้วลาแล้วกินข้าวปุ้นน้ำพี่น้ำน้องเพิ่นก่อนสักเมื่อยแล้วก็พากันมื้อหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ ไปเด้อพี่น้องเอ้ย